สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Lisa Way นะครับ แหมเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าสาวๆแต่ละคนเนี่ยออกมาสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นช่วงที่เขากำลังโปรโมทเพลงในญี่ปุ่นนะครับ ก็มีการออกรายการที่ญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าการออกรายการครั้งนี้เนี่ยโอ้โห impact มากเลยนะครับ โดยเฉพาะเต้าลิสของเราเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ดูจากผล search นะครับอ่ะอันนี้ที่ยกมาให้ดูกันนะครับ ก็เป็นยอดค้นหานะครับ หลังจากที่ออกรายการไปนะครับ ใน 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะเข้ารหัสเป็นสีนะครับเห็นไหมครับที่ขึ้นให้ดูตามรูปนะ ก็เป็น Google Trend นะครับ Compare ซึ่งเขาก็จะมีของแต่ละคนเนี่ยอย่างมีเจนนี่นะครับ มีลิซ่า มีโรเซ่ มีจีซูนะครับ แต่ละคนเนี่ยเขาจะเข้ารหัสเป็นสีนะครับ ทุกคนเห็นที่เป็นสีแดงๆนั่นไหมครับ นั่นแหละครับ สีที่เข้ารหัสของน้องลิซ่านะครับ สีแดงเนี่ยโอ้โหเดือดดาลนะครับ เรียกได้ว่าท่วมเกาะญี่ปุ่นกันแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าการออกไปครั้งนี้เนี่ยทำให้ผู้คนในญี่ปุ่นนะครับเขาสนใจเป็นอย่างมากในตัวของเต้าลิสของเรานะครับ เขามีการค้นหาน้องของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ แปลว่าสาวน้อยคนนี้เนี่ยจะต้องไปตกใครอีกหลายๆคนมาได้แน่ๆเลยนะครับอ่ะเป็นเรื่องดีๆนะครับที่น่าชื่นชมนะครับอ่ะวันนี้พามาดูอีกหนึ่งอันครับ ก็เป็นจดหมายนะครับ หลายๆคนคงเห็นกันไปแล้วแหละ ก็เป็นจดหมายที่เขาสุขสันต์ครบรอบ 5 ปีกันนะครับ ทุกคนเขาก็จะมีการเขียนนะครับปึ๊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 บทีนี้ของเต้าลิสของเราเนี่ยจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ น้องเนี่ยใส่ใจเสมอนะครับ น้องไม่ได้เขียนแค่เฉพาะภาษาเกาหลีนะครับ แต่ว่าน้องเขียนเป็นภาษาไทยด้วยครับ ก่อนจะไปอ่านให้ฟังว่าน้องเขียนอะไรนะครับ ผมก็แอบเข้าไปส่องใน Twitter เหมือนกันนะครับ มีหลายๆโพสต์เลยนะครับ เขาบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้น่ารักแค่หน้าตานะครับ แม้กระทั่งลายมือของน้องเองเนี่ย โอ้โห ก็ยังน่ารักตะมุตะมินะครับ ทุกคนก็พูดอย่างนี้แหละครับ หลายๆทวีตเลยผมเลื่อนอ่านดูก็มีแต่คนชื่นชมลายมือนะครับ แล้วก็ชอบนะครับที่น้องเขียนแบบนี้เขาบอกเนี่ยเหมือนน้องเนี่ยมาอ้อนเลยรู้สึกใกล้ชิดมากๆนะครับ ข้อความที่น้องเขียนเอาไว้นะครับ ผมอ่านภาษาไทยนะ ภาษาเกาหลีผมอ่านไม่ได้นะครับโอจงโกจิโกจุดช่วยโจ ไม่เอาดีกว่าครับ เอาภาษาไทยดีกว่านะครับ น้องก็เขียนเอาไว้นะครับว่าขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่มีให้พวกเรามาตลอดทั้ง 5 ปีนะคะ BLINK เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตหนูเลย รัก ทุกๆคนเลยอยากเจอทุกๆคนมากๆ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกัน จุ๊บ นี่คือข้อความที่น้องเขียนเอาไว้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกๆคนก็อยากเจอน้องเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่น้องอยากเจอทุกคนนะครับ ก็ เป็นข้อความน่ารักน่ารักที่น้องเขียนถึงชาว BLINK เอาไว้นะครับ รู้สึกดีที่ได้อ่านข้อความอะไรแบบนี้นะครับ ก็เชื่อว่าในสถานการณ์ตอนนี้ก็คงเป็นกำลังใจหลักๆ ให้กับหลายๆคนนะครับ ที่ชอบน้องเนาะก็เป็นกำลังใจดีๆเลยแหละ ซึ่งชาว BLINK ก็คงฟินกันทุกคนนะครับ นอกจากนี้ก็ไม่ได้แค่น้องนะครับ พี่จีซูเอยเจนนี่เอยหรือว่าน้องแชงเนี่ยเขาก็มีการเขียนเหมือนกัน ทุกคนก็เขียนเหมือนกันหมด แต่ว่าน้องเนี่ยก็เติมภาษาไทยมาให้พวกเราได้ฟินกันไปเท่านั้นเองครับวันนี้ก็อัปเดตกันเล็กๆน้อยๆครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ